ข้อที่ ยี่สิบแปด เขากำหนดให้ a และ b เป็นจำนวนจริง ที่ทำให้ x ยกกำลังสองบวก ax บวก b หาร x ยกกำลังสามลบ สาม x ยกกำลังสองบวก ห้า x บวก เจ็ด มีเศษเหลือเท่ากับ สิบ ค่าของ a บวก b เท่ากับข้อใด ข้อนี้นะครับมันพูดถึงเศษเหลือ แสดงว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับทฤษฎีบทเศษเหลืออย่างแน่นอนนะครับ อยู่ในเรื่องของจำนวนจริงม.ปลายเหมือนกันนะครับ พี่ให้ keyword ไปแทบทุกข้อเลยนะนะครับ เมื่อน้องได้ keyword ไปเนี่ยสิ่งที่น้องต้องทำถ้าน้องยังไม่เข้าใจคือลองไปทบทวนนะครับ ลองไปทบทวน ใน keyword เรื่องนั้นๆดูนะครับ จากข้อนี้เนี่ยพี่ใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือมาให้เป็นประโยชน์ครับ เขาบอกว่าถ้ากำหนด พี เอ็กซ์ นะครับ แล้วหาร ด้วย x นะครับลบ c เศษเหลือนะครับ เศษของมันจะเท่ากับ พี ซี นะครับ ซึ่ง c ในข้อนี้นะครับ เศษเหลือของมันเท่ากับ สิบ นั่นเองนะครับ พี่เขียนเป็นสมการออกมาก่อน พี่ใช้ตัวตั้งนะครับ พี เอ็กซ์ ในที่นี้คือตัวตั้งนะ ตัวตั้ง ซึ่งตัวตั้งของเราก็คือ x ยกกำลังสาม ลบ สาม x ยกกำลังสอง บวก ห้า x บวก เจ็ด นะครับ โน้ตไว้ให้นะ นี่คือตัวตั้ง ตัวตั้ง เท่ากับตัวหารครับ คือ x ยกกำลังสองบวก ax บวก b นะครับ ซึ่งได้ผลหารออกมาคือ x ลบ c นะครับ พี่กำหนดว่าผลหารที่ได้ออกมาคือ x ลบ c นะครับ นี่คือผลหารที่ได้ออกมา แล้วบวกด้วยเศษที่เหลือคือ สิบ นะครับ ลองจัดรูปดูครับ จะได้เท่าไหร่ครับ คูณเข้าไปเลยนะครับ จะเป็น x ยกกำลังสามบวก ax ยกกำลังสองนะครับ บวก bx ลบ cx ยกกำลังสอง ลบ acx ลบ cb บวก สิบ นะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการเทียบสัมประสิทธิ์ของสมการทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา x ยกกำลังสามนะครับ ไม่ต้องเทียบอะไรเนาะ มันเท่ากันอยู่แล้วนะครับ มาดูที่กำลังสองกันบ้างนะครับ a ลบ c เท่ากับลบสามนะครับ x เดียวล่ะ b นะครับลบ ac เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับห้านั่นเองนะครับ และสุดท้าย สิบ นะครับ ลบ ซี บี สิบ ลบ ซี บี เท่ากับเจ็ดนะครับ พี่คิดจากหลังย้อนขึ้นไปข้างบนนะครับคิดจากหลังย้อนขึ้นไปข้างบนจากตรงนี้จะได้ว่า ซี บี เท่ากับสามถูกไหมครับซึ่งสิบลบ ซี บี ตรงเนี้ย มันเป็นค่าคงที่ถูกไหม มันเป็นค่าคงที่นะครับคือไม่มีตัวแปรเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้น c คูณกับ b เนี่ยมันต้องได้ออกมาเป็นค่าคงที่ แยกออกมาเป็นกี่กรณีครับ c เนี่ยมันเป็นอะไรได้บ้างนะครับ c คือเป็นได้ทั้งบวกลบหนึ่ง และบวกลบสาม b ก็เช่นกันครับบวกลบหนึ่งและบวกลบสามนะครับดูครับได้กี่กรณี กรณีที่หนึ่งคือ c เท่ากับหนึ่ง b เท่ากับสาม กรณีที่สองคือ c เท่ากับลบหนึ่ง b เท่ากับลบสามนะครับกรณีที่สาม คือ c เท่ากับสาม b เท่ากับหนึ่งและสุดท้ายคือสี่นะครับกรณีที่สี่คือ c เท่ากับลบสามและ b เท่ากับลบหนึ่งนะครับจึงจะทำให้ ก้อนนี้เป็นจริง ลองเช็คกันดูนะครับนี่คือ โอกาสที่จะเป็นไปได้คือมีสี่กรณีเพราะฉะนั้นน้องต้องเช็คทุกกรณีนะครับว่ากรณีไหนที่จะทำให้เนี่ยไอ้สมการทั้งสามก้อนเนี่ยเป็นจริงนะครับเอาลองมาเช็คกันดู มันเป็นมันเป็นแนวทางโจทย์ของเหล่าทหารอากาศอยู่แล้วนะครับคือจะมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนนิดนึงเนาะให้เราแบบต้องมาเช็คทีละขั้นทีละขั้นคือต้องทำโจทย์ด้วย ทำโจทย์ด้วยความละเอียดนะครับต้องทำโจทย์ด้วยความละเอียดนิดนึงก็แล้วกันเริ่มจากกรณีแรกก็แล้วกันนะครับ ในกรณีแรก คือ c เท่ากับหนึ่ง และ b เท่ากับสามพี่ลองแทนค่าเข้าไปครับ ให้ตรงนี้เป็นสมการที่หนึ่ง นี่เป็นสมการที่สอง นะครับ จากสมการที่หนึ่งสมมุติเราแทน c เข้าไปเท่ากับหนึ่งนะครับ a ลบหนึ่งเท่ากับลบสามเพราะฉะนั้นนะครับ a จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ a จะเท่ากับลบสอง ต่อไปมาแทนในสมการที่สองนะครับค่า b คือสาม a ลบด้วยนะครับ a คือลบหนึ่ง และ อะขออภัยนะครับ a ที่เราได้มาคือลบสองเนาะ a คือลบสอง b คือ c คือหนึ่งนะครับ c คือหนึ่งอ่าเท่ากับห้าจริงไหมสามลบกับลบสองลบลบเจอลบเป็นบวกนะครับก็จะกลายเป็นสามบวกสองเท่ากับห้าสมการนี้เป็นจริงเราเจอเรียบร้อยนะครับอันนี้โชคดีหน่อยเนาะสุ่มอันแรกก็เจอเลยนะครับ ซี หนึ่ง บี สาม เนี่ยจะทำให้ ไอ้ก้อนทั้งสามก้อนหรือสมการทั้งสามสมการเนี่ยเป็นจริงเพราะฉะนั้น c เท่ากับหนึ่ง b เท่ากับสามและ a ที่เราหาค่าออกมาได้ครับ a เท่ากับลบสองสิ่งที่โจทย์ถามหาคืออะไรครับโจทย์ถามหา a บวก b ถูกไหม a บวก b นะครับก็คือลบสองบวกสามเท่ากับหนึ่ง ยี่สิบแปดตอบหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่ะลองเช็คให้นิดนึงก็แล้วกันนะครับเราเราโชคดีที่เราสุ่มมากรณีแรกแล้วเราก็เจอคำตอบเลยเนาะแต่ถ้าลองเป็นกรณีที่สองอะครับมันจะผิดจริงหรือเปล่ามาดูกันนะครับ ถ้าเป็นกรณีที่สอง คือให้ c เท่ากับลบหนึ่ง b เท่ากับลบสามพี่แทนในสมการแรกเหมือนเดิมนะครับหาค่า a ครับ a ลบ c แทนลบหนึ่งเข้าไปนะครับเท่ากับลบสามตรงนี้เจอกันกลายเป็นบวกนะครับก็เป็น a บวกหนึ่งย้ายมาลบกลายเป็น a เท่ากับลบสี่ ได้ a เท่ากับลบสี่นำมาแทนในสมการที่สองนะครับนำมาแทนในสมการที่สอง b คือลบสามนะครับ ลบ a คือลบสี่ และ c คือลบหนึ่ง เท่ากับห้าเป็นจริงไหมครับดูนะ ลบเจอลบกลายเป็นบวกนะครับเจอลบอีกรอบกลับมากลายเป็นลบค่าที่ได้นะครับคืออะไรครับ ลบเจ็ดเท่ากับห้าเป็นเท็จนะครับแสดงว่ากรณีที่สองที่เรากำหนดให้ c เท่ากับลบหนึ่งและ b เท่ากับลบสามเนี่ยใช้ไม่ได้โอเคไหมครับซึ่งถ้าน้อง อ่ามาพิจ-มาพิจารณากรณีที่สามและสี่นะครับก็จะได้แบบเดียวกันคือค่าความจริงออกมาเป็นเท็จ ซึ่งที่ใช้ได้ก็คือกรณีที่หนึ่งกรณีเดียวนะครับ ลองทำดูก็ได้เนาะ ต่อไปนะครับ